สวัสดีค่ะ สวัสดี FC มนิสาแก้วดีจ้ะพี่น้องจ้า เจอกันมาห่อมักสีดาพี่น้องจ้า สิพามาห่อมักสีดา มักสีดาห่อบ่ทันมันหน่วยใหญ่ล่ะ สิพาไปเบิ่งมักสีดา ห่อมักสีดาหลายมื้อแล้วยังห่อบ่แล้วอยู่ หมากอันนี้มันขึ้นต้นอัน มักฟัก มักฟักขึ้นต้นมักสีดาเหรอ มักฟักขึ้นต้นมักสีดาแล้ว มักสีดาห่อบ่ทัน มักสีดาหลายโพด มองโพ หน่วยใหญ่ล่ะ หน่วยใหญ่แบบนี้สิได้ตัดถิ่มได้ หน่วยใหญ่แบบนี้ห่อบ่ได้แล้วมันเน่า นี่ มันใหญ่เกินห่อ มด มดส้ม มดส้ม ห่อไม่ทัน ห่อไม่ทัน อันนี้ใหญ่เลยนะ อันนี้ พอตัดขายแล้วได้เนี่ย โอ้โห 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 อันนี้พอตัดขายละ นี่ ผิวงาม ผิวขาวแล้ว พอตัดขายละ ว้าว โอ้ สามหน่วยนี่บ่แม่นโลพู้นบ่ สามหน่วยนี่โลแน่เลย มักสีดา กิมจู พอตัดขายละ รุ่นที่ห่อแรกๆ หั้นเนาะ รุ่นที่ห่อแรกๆ หั้นพอตัดขายละ สิตัดไปให้คุณยายไปขาย มื้อนี้คุณยายไปตลาด ว้าว สวย สวยงาม เบิ่งนี่ผิว สุดยอด ว้าว สิได้ตัดไปให้คุณยายด้วยนี่ บัดอันห่อก็แป๊บเดียวได้ตัดขาย บัดตอนห่อนี่หั้น โอ้ ว้าว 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 เดี๋ยวตัดไปให้คุณยาย ห่อนี่แป๊บเดียวเดือนหนึ่งได้ตัดขายละ มันหาบ่มีเวลาห่อเนาะ งามกะด้อ สวยงามมากเลย มักสีดา กิมจู เหลืองคักแท้ กรอบนอกนุ่มในแบบนี้พี่น้องจ๋า นี่ตลาดต้องการ ตลาดต้องการ ผิวมันก็แบบนี้แหละ เพราะว่ามักสีดาบ่ได้ใส่ยาเนาะ มักสีดาบ่ได้พ่นยา มักสีดาธรรมชาติ ผิวมันก็งาม แต่มันเป็นขี้กาก เป็นฮอย เป็นอันนี้ เป็นธรรมดาของมัน แต่ข้างในก็รสชาติอร่อยนะคะ นี่ลูกนี่แฮงหน่วยใหญ่เลยนี่ อ๋อ มักสีดาสวนก็แบบนี้ละ มันบ่งามคือมักสีดาเขาพ่นยา นี่เบิ่งมนิสาสิมาห่อพี้ หน่วยใหญ่หมดละ ต้นนี้ยังบ่ได้ห่อเลย เบิ่งพวกป้า สับหลาบอยู่ ดกเป็นดก ยังไม่ได้ห่อเลยนี่ มันต้องห่อให้น้อยกว่านี้ มันผิวมันยังสิงาม อันนี้มันห่อใหญ่ละ เห็นบ่ ผิวมันจนดำละ เฮายังมาห่อ มันก็เลยบ่งาม มันต้องห่อให้น้อยๆ น้อยกว่านี้อีก ห่อไป 80% แล้วละ สิแล้วละละ 80% แล้ว ป้า ต้นนี้แฮงยังบ่ได้ห่อจักหน่วย นี่ใหญ่หมดละ ได้ตัดถิ่มเลย นี่ นี่สิสุกละพุ้น แมงเข้าละห่อบ่ได้นี่ แมงเข้า แมงเข้า นี่ถิ่ม อันนี้ห่อได้อยู่ อันนี้ ไซส์นี่ห่อได้อยู่ ซุมนี่ห่อบ่ได้แล้วนี่ แมงเข้าละ มีแต่สิได้ถิ่มละ ห่อมักสีดาก่อนพี่น้องจ้า อากาศดี ยังบ่แดด ห่อฝรั่งก่อนเด้อค่ะ เจอกันคลิปหน้าพี่น้องจ้า คลิปนี้สวัสดีค่ะ